เป็นศาสนาประจำจังหวัด เราไม่เอามัสยิด ความจริง นี่คือเรื่องจริง มุสลิมอาจจะบอกว่าเป็นแค่บางคน มุสลิมอย่างอื่นไม่ทำที่ตายไปเกือบหมื่นศพที่พระโดนยิงใครทำครับ แล้วมีมุสลิมกลุ่มไหนออกมาคัดค้านออกมาโจมตีมุสลิมเหล่านั้นที่ทำความชั่วมีไหมครับ
และไม่เพียงเท่านี้นะคะสำนักจุฬาราชมนตรีก็ออกแถลงการเช่นเดียวกันนะคะเรื่องการขอประณามกรณีการสังหารพระสงฆ์อิหม่ามและประชาชนผู้บริสุทธิ์ในพื้นที่ชายแดนภาคใต้โดยสรุปก็คือว่าถือเป็นการก้าวล่วงศาสนาสถานศาสนสถานอันสำคัญในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของพี่น้องชาวพุทธอย่างรุนแรงและบ่อนทำลายความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องต่างศาสนาอย่างน่าหดหู่สำนักจุฬาราชมนตรีขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อบรรดาญาติผู้สูญเสียทุกคนผู้ที่เป็นนักบวชทุกรูปรวมถึงประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความรุนแรงในช่วงนี้และขอประณามการกระทำอันโหดเหี้ยมและไร้มนุษยธรรมของผู้ก่อความไม่สงบทั้งหลายที่พยายามทำลายความสงบสุขและกระบวนการสันติภาพในพื้นที่แล้วสำนักจุฬาราชมนตรียังเรียกร้องด้วยนะคะ ว่าไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนขอให้ยุติการทำร้ายการสังหารประชาชนผู้บริสุทธิ์และผู้นำศาสนาไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์อิหม่ามนักพรตนักบวชทุกศาสนาในทันทีค่ะและขอให้ทุกภาคส่วนนะคะ ปกป้องประชาชนผู้บริสุทธิ์ ไม่ให้เกิดความรุนแรงต่อผู้บริสุทธิ์เกิดขึ้นอีกค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กสตรีผู้สูงอายุผู้นำศาสนาและศาสนสถานและยังเรียกร้องให้รัฐบาลภาคประชาชน ให้เข้าใจนะคะให้ให้รัฐบาลเนี่ยนะคะทำความเข้าใจกับประชาชนทุกศาสนาให้ตระหนักถึงการรักษาสัมพันธภาพอันดีและความมั่นคงสืบไปเพราะไม่มีศาสนาใดสอนให้ฆ่าชีวิตผู้บริสุทธิ์และการกระทำของคนบางกลุ่มที่มุ่งสร้างความแตกแยกเพื่อผลประโยชน์ของเฉพาะตนเท่านั้นนะคะ และก็อยากให้รัฐบาลเร่งฟื้นฟูกระบวนการสันติภาพหาทางออกจากความรุนแรงที่ยืดเยื้อยาวนานในจังหวัดชายแดนใต้โดยเฉพาะการสนับสนุนการมีส่วนร่วมของประชาชนและภาคสังคมทุกหมู่เหล่าด้วยนะคะ
ครับ แล้วก็เช่นเดียวกัน
พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า คนผู้ลวงสมณพราหมณ์ หรือแม้วณิพกอื่น ด้วยมุสาวาทะ พึงรู้ว่าเป็นคนถ่อย